ส่วนแรกเราจะคุยเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของ VYVO ครับ VYVO เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทนะครับที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับสำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับจุดเริ่มต้นของ VYVO จะอยู่ที่ซิลิคอนแวลลีย์ที่ซานฟรานซิสโกแล้วก็ได้ขยายและก็เติบโตไปในหลายๆประเทศทั่วโลกในโซนเอเชียบ้านเราเนี่ยก็เติบโตไปในหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันซึ่งเป็นประเทศชั้นนำนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า VYVO เติบโตที่นั่นมากๆและสำหรับประเทศไทยนะครับ VYVO ก็เริ่มเข้ามาทำตลาดจดทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งอย.สคบเราแผนที่จะเปิดออฟฟิศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการตกแต่งทุกๆอย่างนะครับก็น่าจะเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะสำหรับออฟฟิศของ VYVO ประเทศไทยดังนั้นในส่วนของบริษัท VYVO นะครับเราเป็นบริษัทที่มาจากอเมริกาแต่สามารถขยายสาขาไปได้ทั่วโลกและสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับและพันธกิจของบริษัท VYVO คือ Making Life Wonderful ก็คือทำชีวิตของคุณเนี่ยให้มันยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผ่านพันธกิจหลักของ VYVO เนี่ย VYVO กำลังสร้างมนุษย์ในยุค 2.0 นะครับมนุษย์ในยุค 2.0 คืออะไรนะครับคือมนุษย์หรือผู้คนที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเทคโนโลยีร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นยุคของเทคโนโลยีแล้วนะครับแต่เราได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการปกป้องดูแลสุขภาพให้กับผู้คนดังนั้นผู้คนก็จะใช้นะครับ นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีมาปกป้องดูแลสุขภาพตัวเราเองและคนที่เรารักตลอดจนถึงนะครับเนื่องจาก VYVO เราใช้แพลตฟอร์มของธุรกิจเครือข่ายนอกจากคนจะได้มีโอกาส ในการดูแลสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยคนก็มีโอกาสสร้างสุขภาพทางการเงินนะครับสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีผ่านระบบธุรกิจของเราด้วยนั่นเองนะฮะ สำหรับผู้ก่อตั้งบริษัท VYVO คือคุณฟาบิโอ กาวดี้ครับซึ่งคุณฟาบิโอ กาวดี้เนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่ อยู่ในวงการเทคโนโลยีนะครับโทรคมนาคมมาก่อนนะครับเขาเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านคอมพิวเตอร์และก็เทคโนโลยีนะครับคุณฟาบิโอเนี่ยเขาเป็นผู้ที่คิดค้นหน้าจอสัมผัสนะครับได้เป็นเจ้าแรกของโลกนะครับและตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญในวงการธุรกิจเครือข่ายด้วยเขาก็เลยรวมเอา2อย่างนะครับที่เขาเก่งเขาเข้าใจและเขาเชี่ยวชาญก็คือวงการของเทคโนโลยีแล้วก็วงการของธุรกิจ Network Marketing เอามารวมกันก็เลยกลายเป็นแพลตฟอร์มของบริษัท VYVO นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเปิดตัว VYVO ไปนะครับในปี 2019 นั้นน่ะ VYVO ก็ถือว่ามีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของบริษัทเองเนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับความไว้วางใจหรือความน่าเชื่อถือสูงสุดนะครับผ่านการจัดเรตติ้งโดย Business for Home นะครับให้เป็น Triple A+ คือบริษัทที่มีความมั่นคงนะครับทางการเงินสูงสุดและบริษัทของเราเนี่ยนะครับก็สามารถนะครับมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีมากๆนะครับในปี 2019 ก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้รับการจัดเรตติ้งให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับของบริษัทที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงที่สุดเลยทีเดียว ปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้ว VYVO ได้ขยายสาขาไปแล้วหลายๆประเทศทั่วโลกครับ แล้วก็ประเทศนะครับอีกหลายๆประเทศเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการฟอร์มทีมอยู่นั่นเองนะครับและก็สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะเราได้ผ่านจุดของการเริ่มต้นจุดของการฟอร์มทีมมาพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้เรากำลัง plan ที่จะเปิดออฟฟิศและก็นะครับในอนาคตเราก็จะจัดงาน VYVO Thailand Grand Opening ซึ่งจะเป็นงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ VYVO ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของ VYVO ครับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของ VYVO เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นหลักนะครับเพราะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยได้เข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับอย่าง สมบูรณ์แบบแล้วนะครับเพราะว่าเราก็จะสังเกตได้จากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเนี่ยได้แตกต่างไปจากเดิมในอดีตพอสมควรนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำสมัยนะครับเทคโนโลยีทั้งในเรื่องของอินเทอร์เน็ตโทรคมนาคมนะครับการเชื่อมโยงการเข้าถึงต่างๆมันรวดเร็วมากขึ้นนะครับมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ผู้คนนะครับดังนั้นดิจิทัลเนี่ยก็เลยได้สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับธุรกิจใหม่ๆโอกาสใหม่ๆอาชีพใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับซึ่งในส่วนของ โอกาสธุรกิจใหม่ๆหรือว่า เทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าในส่วนของแพลตฟอร์มใหม่ๆที่เกิดขึ้นผ่านระบบเทคโนโลยีนั้นนะครับล้วนเกิดเริ่มต้นมาจากที่ปลายนิ้วเลยครับเราจะเห็นแอปพลิเคชันใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวนี้คุณจะสั่งอาหารนะครับคุณก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับโดยการที่จิ้มนิ้วมาไปที่มือถือของคุณนะครับสั่งแป๊บเดียวก็มีอาหารมาส่งถึงบ้านคุณอยากจะสั่งซื้อสินค้าคุณก็จิ้มนิ้วเข้าไปนะครับที่แอปพลิเคชันในมือถือคุณได้คุณอยากจะจองที่พักนะคุณอยากจะชมวิดีโอคุณอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่สามารถทำผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆหรือแม้แต่นะครับ แอปพลิเคชันของธนาคารการเงินต่างๆคุณจะโอนคุณจะจ่ายเงินคุณจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายโดยที่เริ่มต้นที่ปลายนิ้วซึ่ง สิ่งที่มันสำคัญในปัจจุบันเนี่ยนะครับนอกจากเราจะใช้เทคโนโลยีใช้แพลตฟอร์มของดิจิทัลในการสร้างสรรค์นะครับแพลตฟอร์มในการที่เราจะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้นสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเราสามารถนำมันเข้ามาใช้ในการปกป้องดูแลสุขภาพของผู้คนได้ดีมากขึ้นครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า โลกเนี่ยได้เข้าสู่ยุคที่คนหันมาดูแลสุขภาพดูแลความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้นดังนั้นนะครับเหตุปัจจัยนี้นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่โลกดิจิทัลเทคโนโลยีจะมีส่วนสำคัญในการปฏิวัติวงการดูแลสุขภาพคนจะดูแลสุขภาพตัวเองได้ง่ายมากขึ้นผ่านเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองครับซึ่ง VYVO ได้เป็นผู้จุดเริ่มต้นนะครับในการทำแพลตฟอร์มสิ่งเหล่านี้ครับซึ่ง VYVO เนี่ยเราอยู่ที่ Silicon Valley ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและก็ใหญ่ที่สุดที่สหรัฐอเมริกาอยู่แล้วดังนั้นเราก็เลยสรรสร้างแพลตฟอร์มของเรานะครับจากจุดเริ่มต้นนี้นะฮะโดยการ ปฏิวัติวงการของการดูแลสุขภาพนะครับให้ก้าวสู่ยุคของดิจิทัลที่นำมาใช้ในการปกป้องสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของผู้คนก็คือร่างกายของเรานั่นเองนะครับผ่านการใช้เทคโนโลยีนะครับของ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับแล้วก็เทคโนโลยีของอุปกรณ์เทคโนโลยีอัจฉริยะหรือ Internet of Things นะครับหรือ IoT นั่นเองแล้วก็ผ่านเทคโนโลยี Blockchain นะครับแล้วก็ Big Data ซึ่ง 4 ส่วน 4 เทคโนโลยีนี้เป็นส่วนสำคัญครับที่จะนำมาสร้างสรรค์แพลตฟอร์มในการที่จะสร้าง Digital Health ในการดูแลสุขภาพของพวกเราครับ สำหรับ Digital Health Economy นั้นนะครับถือว่าเป็นตลาดเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างมากในยุคปัจจุบันครับเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ข้างต้นคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นคนหันมาปกป้องดูแลคนรอบข้างของตัวเองมากขึ้นนะครับดังนั้นตลาดเทคโนโลยีตลาดของดิจิทัลเทคโนโลยีที่นำมาดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นตลาดที่เติบโตมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากในอนาคตโดยเขาคาดการณ์ครับว่าตลาดนี้ในอนาคตจะสร้างมูลค่ามากกว่า 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก 5 ปีข้างหน้าครับซึ่งนะครับนั่นจะเป็นส่วนสำคัญครับที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกครับเพราะว่าไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนครับคนเราก็รักชีวิตนะครับรักตัวเองแล้วก็รักคนรอบข้างอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถปกป้องดูแลสุขภาพตัวเราเองปกป้องชีวิตปกป้องสุขภาพคนที่เรารักได้ดีมากขึ้นนะครับตลาดนี้จะเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตอย่างแน่นอนครับ และปัจจุบันนี้นะครับ VYVO ได้สรรสร้างแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบนะครับในการที่จะสร้าง Digital Health Sharing Economy ขึ้นมาครับซึ่ง Digital Health Sharing Economy เนี่ยก็จะการแบ่งปันนะครับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการดูแลสุขภาพซึ่ง VYVO ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำนะครับและเรากล้าบอกได้เลยว่าเราเป็นผู้ที่คิดค้นแล้วก็ทำแพลตฟอร์มตรงนี้ได้สมบูรณ์ที่สุดในปัจจุบันนะครับเพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มที่มันครบด้านนะครับผ่านเทคโนโลยีของ VYVO Smart Life VYVO Smart Life ของ VYVO เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนที่สำคัญ ส่วนแรกเนี่ยเราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีของเราในการมอนิเตอร์ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายนะครับของผู้คนนะครับ โดยเรามีฟีเจอร์ในการเช็คสุขภาพที่เยอะที่สุด แล้วก็หลากหลายครบถ้วน แล้วก็มีความแม่นยำเพราะใช้นะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้เซ็นเซอร์ที่อยู่ในเกรดทางการแพทย์หรือ medical grade sensor นั่นเองนะครับ และเราก็พัฒนาระบบ AI ของเราให้มันเฉลียวฉลาดมากพอนะครับที่จะสามารถคอยเตือน คอยปกป้อง คอยรายงาน คอยสรุปผลรายงานสุขภาพให้กับพวกเราได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ และที่สำคัญทาง VYVO เองเนี่ยก็ได้พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถ improve ร่างกายของคุณให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหรือดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นมันก็เลยครบกระบวนการนะครับในการปกป้องดูแลสุขภาพที่ครบด้าน เรามีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จะคอยมอนิเตอร์ตรวจเช็คสุขภาพของคุณ เรามี AI ที่เฉลียวฉลาดที่จะทำหน้าที่ในการตรวจ แล้วก็ปกป้องร่างกายสุขภาพของคุณ และเราก็มีผลิตภัณฑ์นะครับที่จะ improve ร่างกายคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นในส่วนของ VYVO Smart Life เนี่ยจะเกิดผลเมื่อเริ่มมี User มีคนใหม่เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ของเรายิ่งมากขึ้นนะครับโปรเจกต์ของเราก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและพอคนเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นอกจากคนจะมีโอกาสได้ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีในการปกป้องดูแลสุขภาพแล้วคนก็จะมีโอกาสในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผ่านโอกาสทางธุรกิจผ่านรูปแบบแผนการตลาดการจ่ายผลตอบแทนตามระบบของ VYVO ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อมีผู้คนเข้ามาใช้แพลตฟอร์มของ VYVO มากยิ่งเรามี User มากเท่าไหร่นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะสรุปเป็น Digital Health Profile นะครับที่จะเป็นข้อมูลดิจิทัลส่วนบุคคลที่เก็บเอาไว้ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับเพราะว่าสามารถนำมาต่อยอดในการสรรสร้างนะครับหรือว่าออกแบบผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพหรือนำมาวิจัยนะครับในการสรรสร้างนะครับตัว Product ใหม่ๆในอนาคตขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ดังนั้น User หรือผู้ใช้นะแพลตฟอร์มของ VYVO ทุกๆคนนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ของ VYVO ทุกๆคนเนี่ยทุกๆคนก็จะมีโปรไฟล์ของตัวเองนะครับจากแอปพลิเคชันตรงนี้ที่จะเชื่อมโยงกับอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆและทุกๆวันที่คุณได้ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆข้อมูลทุกๆอย่างก็จะเก็บผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้แล้วส่งไปเก็บเอาไว้ในบล็อกเชนนะครับกลายเป็น Big Data นั่นเองนะฮะ ซึ่งเทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดนะครับในการเก็บรักษาข้อมูลได้ปลอดภัยที่สุดและมันสามารถเอามาสร้างนะครับสิ่งใหม่ๆในอนาคตได้อีกมากมายเลยทีเดียวดังนั้นนะครับข้อมูลทั้งหมดที่คุณเก็บเอาไว้นะครับอยู่ในระบบของ VYVO ผ่านการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นข้อมูลจะไม่สูญหายไปไหนเราจะเก็บไว้ให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นการที่คุณจะเข้ามาเป็นผู้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ของเรานะครับเพียงแค่สวมใส่ตัว Life Watch คุณก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้แล้วนะครับซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ที่นอกจากคุณจะได้สร้างสุขภาพที่ดีผ่านนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีผ่านแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของเราแล้วเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสสร้างสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นด้วยนะครับผ่านระบบ VYVO Token เพราะว่าเนื่องจากเราใช้บล็อกเชนในการเก็บข้อมูลนะครับเทคโนโลยีบล็อกเชนก็เลยสามารถเอามาสรรสร้างเป็นแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ VYVO Token เพียงแค่คุณใช้งานตัว Life Watch ของเรานะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้รับโทเค็นในทุกๆวันยิ่งคุณยิ่งใช้เยอะนะครับยิ่งใช้นานดูแลสุขภาพยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะมีโอกาสได้รับโทเค็นมากขึ้นเท่านั้นและโทเค็นเหล่านี้นะครับก็จะเป็นโทเค็นที่มีมูลค่าใช้แทนเงินได้และสามารถใช้จ่ายได้ทั่วโลกผ่านระบบ VYVO Pay นะครับซึ่งระบบ VYVO Pay นี้เป็นระบบชำระเงินที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับของ VYVO ซึ่งเราได้โคร่วมกับ Mastercard ดังนั้นทุกที่นะครับทั่วโลกที่สามารถใช้นะครับระบบ Mastercard ในการชำระเงินได้ก็สามารถใช้ระบบ VYVO ในการนะครับชำระเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ VYVO Pay เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นสายหรือเป็นบัตร VYVO Pay นะฮะที่คุณสามารถใช้จ่ายโทเค็นของคุณได้ทั่วโลกเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับนี่ก็คือตัวนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีของ VYVO ครับที่ได้สรรสร้างเป็นแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมา